ข่าวสารประชาสัมพันธ์กองทัพภาคที่ 3 ศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือ สกัดกั้นขบวนการค้ายาเสพติด จับกุมผู้ต้องหา 3 คน ตรวจยึดยาบ้าเกือบ 1 ล้านเม็ด เมื่อวันที่ 4 ตุลาคม 2563 ศูนย์ปฏิบัติการบริหารการแก้ไขปัญหายาเสพติดชายแดนภาคเหนือ โดยร้อยทหารพราน 3502 ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ตั้งจุดตรวจจุดสกัดบริเวณสามแยก บ้านแก่นใต้ ตำบลห้วยซ้อ อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ตรวจพบรถเป้าหมายกลุ่มชาวเขาเผ่าม้ง จำนวน 2 คัน จึงได้ตรวจค้นในขั้นต้น และนำไป X-Ray ที่ด่านศุลกากร อำเภอเชียงของ ตรวจพบยาเสพติดซุกซ่อนอยู่ใต้พื้นที่กระบะที่มีการเจาะช่องไว้ รวมตรวจยึดยาเสพติดให้โทษประเภท 1 ยาบ้า จำนวน 864,000 เม็ด จึงได้นำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลาง ส่งพนักงานสอบสวนเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป